มองตาท่านไว้1 2 3มองตาพี่นะ เชี่ยคืออะไรวะเนี่ย มองตาไว้ พันได้เจอกันเสียที
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
2 3มองตานะ หวัดดี เห็นตาไหมลูก เห็นตาไหมหนู เห็นนะไม่ใช่พี่ต่อนะ ไม่ใช่นะ เก่งหมดแล้วนะ ติดอย่างเดียวนะ ชอบคิดอะไรคนเดียวแปลกๆชอบท้อถอยอยู่คนเดียวอะ
ค่ะ
คิดทำไมอ่ะ
มันท้อ
ไม่เอา จะเป็นลูกหลานตาเป็นลูกศิษย์ไอ้เฮียต่อ มึงต้องเจ๋งกว่านี้ไม่คิดคิดได้ คิดได้แล้วมันโละมันออกไปคิดแต่อย่าจำอย่าจำอย่าจำพอมึงคิดเนี่ยใช่มึงก็เช้ามามึงก็ไปทำงานตามปกติแต่กลับมาเนี่ยวันไหนเหนื่อยวันไหนท้อวันไหนนอยมึงก็คิดอีก มันก็จะกลายเป็นอะไรรู้ไหม มึงก็จะติดนิสัยคิดแบบนี้อยู่ไม่หยุดถูกเปล่าแทนที่มึงตอนเย็นมึงจะหาความสุขไอสัตว์ก่อนนอนมึงคิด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 อยู่คนเดียวไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องกลัว อยู่กับตาไอ้พนมมือ ก้มหัวพุทโธในใจ เวสะภุสาราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนนายักษ์องค์ขวามือวัดจุฬามณี เงยหน้ามา ไม่ต้องร้องลูกไม่ต้องร้อง ไม่ต้องกลัวไม่ต้องร้อง เสนียดจันไรวิวันชัยเยที่อยู่ในตัวลูกหลานกูนะออกมาเด้ออย่าเสียสนิทจะ ไม่มีเลยเก่งน่ารัก ขออนุญาต
ขออนุญาต
สื่อสาร
สื่อสาร
เทวดาประจำตัว
เทวดาประจำตัว
ที่ปกปักรักษาข้าพเจ้า
ที่ปกปักรักษาข้าพเจ้า
เป็นองค์หลัก
เป็นองค์หลัก
ขอให้ท่าน
ขอให้ท่าน
ได้ออกมาสื่อสาร
ได้ออกมาสื่อสาร
ผ่านตัวข้าพเจ้า
ผ่านตัวข้าพเจ้า
ผ่านอาจารย์ต่อ
ผ่านอาจารย์ต่อ
ผ่านพ่อปู่ขุนหาร
ผ่านพ่อปู่ขุนหาร
ถ้ารู้ว่าเป็นท่านไหนแล้วจะบูชาไหม
บูชาค่ะ
ให้ถูกวิธีนะ
ค่ะ
พูดตามนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะบูชา
จะบูชา
บูชาท่านไหน
เสด็จพ่อร5ค่ะ
ก้มหัวพุทโธในใจ เยเสมายาเสชมายามาดิ แบมือ มองเสียก้มหัวพุทโธในใจ มึงไม่ต้องบอกใครนะกูทำได้จับไว้ มองพระพักตร์ท่านไว้ เวสาภูสาราชาวโนท้าวเวสสุวรรณโนขออัญเชิญยา ทิศลงมาประทับนายพระคุณเดชนบัดที่เจ็ด มองไว้ มองตาท่านไว้1 2 3มองตาพี่นะ เฮียคืออะไรวะเนี่ย ขอโทษไว้ขออนุญาตนะ มองตาไว้ พันได้เจอกันเสียที เชี่ยชาติหนึ่งชาติหนึ่งอ่ะ เจ้าเคยเป็น สนมเอกของเขา ใช่ไหมความรู้สึกใช่ไหมใช่นี่ไงลงเรียบร้อยเนี่ย เอ็งเคยเป็น <laughs> สนมเอก รู้สึกว่าได้เลยใช่ป่ะใช่ไหม เขาบอกให้มาอย่างนี้พ่อผ่านมาเคยเป็นสนมเอก เขาตามคุ้มครองเองมาตลอด ไม่เคย อด มือกินมื้อเกิดมาไม่เคยนะอดมื้อกินมื้ออยากกินอะไรได้แต่ของเพียบพร้อมทั้งนั้น เธอไม่เคยกระจอกในเรื่องกินอะไร กินอะไรกินอยากกินอะไรเดี๋ยวฉันต้องอันนี้มันนั้นนะฉันนี้อย่างนี้นะฉันนี้โทษนะ พ่อจะว่าจะเรื่องมากเหมือนพ่อเขาเลย ไม่รู้ว่าเรื่องมากเรื่องกินแบบไหน จะค่อนข้างจัด เรื่องกินเนี่ยเรื่องกินทำไมเป็นยังไงบอกพี่ดิแปลกๆว่ะเป็นคนยังไง
เรื่องมากอยู่ค่ะ
ใช่
เป็นคนจะชอบแบบต้องพิถีพิถันต้องสวยงามต้องอะไรถึงจะกิน
พิถัน พอพ่อเขาเนี่ยเขาชอบทำกับข้าวพิถีพิถันต้องสวยงามอันนี้เดี๋ยววางตรงนั้นนะอันนี้ตรงนี้ฉันจะตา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 ได้
จะแบบว่าแนวขันตรงขันโตกอะไรอย่างเงี้ยจะชอบ
เราจะออกตัวอะไร ชอบ